ย้อนที่เครื่องนี่แหละคันไปหมดเลย
คันหนึ่งเข้าไปได้อุ้มยาเดียว
เข้าบ้านนะ
เฮ้ยจมเดจมเด ตีเด มาครับ
เพียซีหน่วยบ่
มาครับ นี่อยู่น้ำเปล่า3 ขวด น้ำเปล่า3 ขวด มาแล้วครับรถแรงยังวะนี้ รถแรงยังวะนี้อ๋อ โคตรแรงเลยว่ะ แม่งโคตรแรงเลย
มาทุเรียนบ่
โอ้รีวิวทุเรียนด้วย รีวิวทุเรียนเอามาหัว เอามาหัว เอามาหัว
นึกว่าพากันกลับบ้านแล้ว
บ่นั่งเรียนด้วย ถ้าผู้ใดผู้ไปลงผมให้ลงไปใส่ดังวัด หัวดัง
ใช่หลังผู้ใด
ปลามี2-3 ตัวแล้วก็ไปใส่ดังกูกันเลย
เป็นบ้า จังว่าป่าอยู่ไสซุ้มผีบ้าล่ะมาใส่
มีแต่ที่บ้านแล้วมาใส่ปลาบ่มีกินบ่บอก อ๋อมันรู้
ใส่หลังเบียด
ซื้อหัวตะซื้อมาเตี๋ย
เออ
ที่ไปกินบ้านเตี๋ยเชิงเนี่ยเอาแกกินนี่จังไงเด้อ
กินนี่แหละ กินอยู่นี่ล่ะไปให้จงไว้แต่บักติ๊ก
ซื้อ
ตรงอีพอน้ำเดีย
จงไว้บักติ๊กอีพ่อบ่กินดอก
อีพอกิน
จงไว้มันหน่วย
เบ็ดคำรถเลยแม่ให้แม่งขึ้นรถ
บ่คำดอก
แดกทุ่งนาไปแล้วเย็นดีนะลม
แม่มากินมังคุเรียน
บรรยากาศด้วย
เดี๋ยวเนี่ยแก
บรรยากาศแม่งโคตรเย็น
คุณน่ะ แม่เอาหน่วยสุกๆเลย
ซื้อมาจากตลาดเลย
700น่ะเบิดน่ะ
700
เออ
นี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวแม่ จับออกมาก่อนใจเย็นๆบักแหละ
มีจักหน่วย มีจักหน่วย
สี่
จักหน่วย
อีน้อยก็
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
จะเฝ้าเบิ่งหน้าคนอื่น
เอาหน่อยเดียวกินผู้เดียวน่ะเอาไป ถึงไปนั่งกิน
แกให้นะ
โอ้ปัก
ทั้งเทิง
แกให้หน่อยอยากกิน
กินเป็นบ่ แกเป็นบ่
แกให้กูด้วย
แต่มือเปลี่ยนที่
ป่ามีพอ10 ตัวมันลักใส่ด่างกูกันแรงสากับหัวตะขุด
มันคืออะไรล่ะ
จากผู้ใดที่บ้าทางใดบ่ มาเมื่อวานนี่บ่มีหอยเนาะสงสัยมาเมื่อวานแรงวันนี่เฮ็ดได้บ่ เอาก็งัดโซ่แตกเอางัด
ขีดมาแล้วล่ะ
ของผู้ใดใครเนี่ย
ตะ
โอ้บักตะ
โลละ100พอดีก็เลยฟ้าวไปซื้อ
ไม่ใช่เบิด
เบิ่งห้านี่ เบิ่ง ผู้ใหญ่ให้น้องเบียด
โอ้ยปาดกับบ่เห็นปาดดีๆเนาะ
ผู้ใหญ่น้องเบียดเลยนะอู้ผู้เบียดวันบักใหญ่เลยผู้น่ะ
อ๋อมันเลยวันกูแม่งมีสนุก
อันนั้นหัวไหนตัวนั้นมาสู่มังคุดได้บ่ทุเรียนไหม
อะ
ก็มักมังคุดป่ะ บรรยากาศชมทุ่งชมทุ่ง ลงยูทูบป่ะ
โอ้ยญาติบ่ได้กินเอา ลิ้นหูหลังหูตังเอา เอาเลี้ยมก้อนน้อยๆนะเอาเสียดายมันเลี้ยมเลี้ยมเลี้ยม
<laughs>
เลี้ยม นี่อันนี้น้อยมันก็กรีดให้แล้วนะเอา
อ่ะซิมเลย จะขวดนะให้น้องเบสก่อนเอาให้น้องเบสก่อน
เอาอันนี้หน่อยเอา
เบสเอาเปาะคือเอาเปาะเลย
เอากินเดี๋ยวเลยอันนั้นล้างไว้เออมา
คือเอาเปาะดิเถอะอันรีวิวนะ กินแล้วยิ้มเลยไปนะ เป็นไงครับเป็นไง อร่อยไหมครับ แซ่บดีทำอร่อยไหมครับแซ่บมาเลย
โอ้ยหลุดเลย
อ่ะกินนะหยิบไปตอนนี้
อืมหอม
ปักตัวนะ
เอา
หนามันจะ
โอ้แมงมีมาใส่กันแล้วก็เดียวโอ้ ครับหนึ่งตัว
มันเป็นจิบ
เยอะไป
วางก่อน
น้ำ
กินรสกินรสอ่ะ แกกินรส กินน้ำกัน
เสือผม
หลุดมือ
อย่าให้หลุดมือมันแพง
หัวโอ้โห ไปกินเลยบ้างลูก
ร้อนหน่อยพุ่นไว้พุ่นน่ะ เปียกว่ามา
เหลือ แค่ครับ
เออ
ไม่ได้ซ้ำ
ปลูกไว้แบบทุเรียนไหนปลูกไว้บ้าง
เออปลูก เก็บไหนไว้เก็บไหนไว้
เอาไหน เอาไหนไปชนเอาปลูกฮะ
เก็บไหนไว้
ยับไป มันก็ลงนี้
ปลูกมึงได้เสน่ห์
เอากองไว้เนี่ย ปลูกก่อตัน
โอ้ย
ร้อนนี่ร้อนนี่
ไหนมัน
โอ้ยแล้วนี่ไหมกินอะไรก็บุรีตะคอนนี่แล้วคุณดึก
ร้อนนี่ กินไรบ่ดีเอ็กเซอร์กินร้อนเดี๋ยวพอ
เย็นดีปะ เจียวมัตนาเย็นดีปะ
แหนมนะ ร้อนเนี่ย ต้องมีมีดปิดปากยังบอกมาเลย
โอ้
เป็นตะเหม็
นั่นดิ แก่มาทั้งนี้
กูก็เจ็บมือกูเนาะ
โอ้เปลี่ยน <laughs> เอาในกวางไว้เนี่ยเดี๋ยวพอมันเนี้ยไปในสระมันจะเกิดปะ
อันนี้ฟูหนึ่ง
ไหนหนู
มันเป็น
เป็นเป้งเป็นเป้ง
อู้ไหนหลีบอีหลีปะสุดยอดเลย ว่ะ เอา
เฮ้ยอ่ะ รีวิวทุเรียนอยู่ไหนนะ แบบ รีวิวทุเรียนอยู่บรรยากาศให้นะ โคตรจะฟิวอ่ะ
หมัดเนาะ
<laughs>
แมงมีแหม
กินอยู่ทงบ่มีตัวนั่งมั้ม
ไหนกับบ่มีไหมว่าไหนไหม
อืม
บ่
อืม
มึงแล้วบ่เอามีดมานำ
<laughs> ไม่ได้เอามา เนี่ยมากินทุเรียนกันเนี่ย
เรื่องแบบได้
เขาบอกไปแล้วต้น แม่งญี่ปุ่นผมด้วยนะ เสียบด้วยกินหลายห้อนไหน
เอาไป
เดี๋ยวไว้
โอ้แมงมีอุ้ย
นั่งแค่
ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยว
อ่ะ น่ะเห็นไหมล่ะ
มันก็ติดแน่เถอะ มันติดแน่เกิน
วางกล่องสักก่อน
อืม อ่า
ดังอู้เฮ้ยออกไงออกไง
จับมือเหรอ อ่ะ ลูกที่สอง
มาแม่มาแม่
เดี๋ยวคุณแกอะไรเดี๋ยวบ่อิ่ม
เอาไว้
อ๋อแกอะไรบ่อิ่มซะอิ่มเลยล่ะ
นะฝาก
เออมันมีอีกด้านหนึ่งมันวะ
เม็ด โอ้บัดเดเอาถือนะเขาจะมีปัดเอาถือหันมาหาครับเช็ดมือเช็ดมือเช็ดดักเช็ดดักเลย้
โอ ยสิกินอยู่
เช็ดดักเลย โอ้
แม่มาแม่ มามากินเบิดก่อนดิ
ที่แค่นี่จะได้เลย
น้ำได้กินดิ
โอ้ แข็งไหน
ก็ปิดกล่องก่อนตัว เอาวางลง
ว้า
แล้วปกติอีห่านี่ไปซื้อมาเรียนหมดเลยมา โอ้เปียกหนาวะอันเนี้ย
โอ้มันติดแน่เว้ย ติดเปียก
เปียก
เดี๋ยวนี้บ่หวาน
ยังด้วย เดี๋ยวพูดเนี่ย ปล่อยพูดเนี่ย
เบิดไป
เดี๋ยวพูดนึง เต็ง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 
ดูหน่อย
ไปไป
แจกหอมปั๊บเลย
อุ้ยเก็บ
เอากินกิน ปิดกล้องแล้ว อ่ะสวบ
แล้วก็คำไง
กัดด้วยกัดโชว์ด้วยเป็นสิปิดกล้องแล้ว แซ่บป่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะยาก
อืม
ปากคนเราก็เร็วตายเนี่ย
เลือปาก
มันมีหน่วยหนึ่งกรอบๆตาบ่จะเอาไปไหนมันกรอบ อาจจะได้กินมื้ออื่น
อันนี้ได้กรอบมันกรอบดิ มันบ้านสุกกันปะ
สุก กินคือเก่า
ทุเรียนครับทุเรียน
แย่ทันแม่รู้
พูดนี่
ทันแม่ยันรถ
สุกแล้ว อันนี้กรอบ
มาชิมตอนนกกรอบแบบไหนมันเป็นแบบไหน
กรอบซื้อบ่มีกลิ่นเหม็น
กรอบนอกนุ่มในมันบ่
เนี่ยมันแซ่บ
แย่ยากเลย มือก็เกลี้ยนนะ
มันน่ะ ตรงนี้มันบ่เหม็น เปียกบางพร้อมต้มน่ะ
เนี่ยเดี๋ยวบ้างนะ
นู่นแม่กินนิ่มๆมาละดีแล้ว
เอลเยลี่
เฮ็ดตัวที่ตัวเดียว
เดี๋ยวบ้างนะ
เยลี่มันจะขี้ดิน
เปรี้ยว
มื้อนี้เขากินแบบย่างคิ้วเลยมื้อ กินอยู่ทรง
เลย
อ๋อเนี่ยตอดมาใส่เนาะ
สวย
กินมาทุเรียน
มาได้เนี่ย
กินมาทุเรียน
กูละคำเก่า
อะ กูละคำเก่า
รีวิวทุเรียน
ลำไยเรามึงเอาไปชิมมึงด้วย
เออไงผู้ใด
พูดอ่ะยังไง
ได้ยัง
เอามาตนาจ้ะ
เอ๊ะ
ได้ยังไหม
ลำไยพูดอ่ะเอาเนี่ย กินได้บ่
มึงดูได้ยังมาส่งนะ
ลุงตัวน้าเจ้าบอกอีฉันจองหลายบ่
เอาเมียอยากอ่ะ
ว่าเขาอยากเอามันเนี่ยเหงามันไม่เก่าบ่อยู่น้าเจ้า
โอ้นี่ได้ลำไยหน่อยด้วย
ฮะ ไม่ใช่สิ
นี่เด้ ค้ากิน
เดี๋ยวเมียดให้เอา นี่แก้วนี่ เลี้ยมดู อ้วน
อืม
ไม่
เอา มีดนั่นนั่นน่ะ
มีอันไหนด้วยเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมีดที่เขาไปขึ้นทุเรียนเลย
แท้กินด้วยแท้กินของน้องเบ็ดด้วย เอาดึงมีดออกด้วย
มา เดี๋ยว
ดึงมีดออกแก้ให้
อีกหมื่นวะ
เออมาลำไยเนาะ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
เปียกบาง
เหียได้บ่
ปล่อยมันเป็นหญ้าโอ้มันเป็นหญ้าแล้วมันบ่กล้าลงแต่ก่อนมันไต่ได้แม่นบ่
เฮ้ย แล้วปล่อยไปเป็นอย่างก็ดีแล้ว
อืมโอ้บัดทีนี้มันบ่กล้าลงแม่นบ่
ก็เที่ยวก็เหรอทำแบบเที่ยว
บ่มันลงบ่ได้เดะมันเป็นหญ้า
อืม
ปกติมัน
เขียนนะ
นั่นเดะ อันนี้มันแข็งไว้แม่แม่เอาให้ตัว
เออแกงเนี่ย
นี่มันแข็งเนี่ยหน่วยอ่อน นี่กรอบ
สวดคำเนาะพอละ
อืมอันนี้กรอบ มันอ่อน
เบ็ดบายบายดิเบ็ด เบ็ด บายกล่องดิ
โอ้ยไม่บอก